เกียร์สาม เกียร์สี่ โอ้ย มุนป่า <laughs> เอ้ย ต้นกล้วยยายไปอีกแล้วหนึ่งต้น สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ คนโคกรถไถทองคำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปตัดหญ้ากันนะครับ หน้าฝนเนาะ หน้าฝนนี่อาจจะต้องตัดบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าหญ้ายาวไวนะครับ อันนี้ก็ได้ออกมาใช้งานแล้วกับหางตัดหญ้าของตาเพชรนะครับ วันนี้ไปตัดหญ้าของยายนะ ยายบอกว่าให้ไปตัดก่อน แล้วค่อยมาเอาตังค์ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้วะ ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าคนกันเองนะครับผม หางตัดหญ้าตาเพชรนะครับผม ก็ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือ นี่นะครับ เขาจะดามข้างล่างนะครับ ข้างบนนี่พื้นเรียบง่ายเนาะ เนี่ยเขาจะมาดามข้างล่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูดีกว่า ยกเลย นี่นะครับ เหล็กหนามากนะครับ ขอบอกเลยนะท่านผู้ชม โอ้ นี่เขาจะดามข้างล่างนะครับ ตัวนี้ขนาดเมตร 40นะครับ ตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่รุ่นเท่าไหร่ <laughs> จำไม่ได้ละ ผมเคยมาใส่ KRT นะท่านผู้ชม ไปไหวนะ แต่ผมว่าใส่รุ่น 36 นี่ได้สบายนะ หัวเกียร์ของเขาใหญ่มากนะครับ นี่เขามีหัวเกียร์ให้เลือกนะ มีใหญ่กว่านี้อีกนะ จะใส่รุ่นในตระกูล M นะครับ อันนี้ใส่ในรุ่น L ก็ประมาณนี้ก็พอนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกัน จะได้เอาตังค์มากินเบียร์เย็นๆสักหน่อย สักขวด <laughs> เอ้ย เกียร์สาม เกียร์สี่ รอบหมดแล้ว ได้ประมาณแค่ 2,800 นะครับ เมื่อเช้าไปลองขับดูรุ่นที่มีเทอร์โบพร้อมสปริง โห รอบ 4,000 ตกใจเลย น่าจะแปลงนี้นะครับผม มีป่ากล้วยด้วย โอ้ย <laughs> ยกล้อ แปลงนี้แหละ น่าจะพอตัดได้เนาะ เริ่มรกอยู่แล้วเนี่ย ก็ยาวไปนู่นนะครับ ก่อนจะตัดนะครับท่านผู้ชม จะต้อง ปลดแขน เขาเรียกว่าแขนเทพพนมนะครับ เราจะเอาวางลงก่อน ฟืด ปลดแขนตัวนี้นะครับ เราต้องติดเครื่องใหม่ ตัวนี้เนาะเพื่อที่ว่าแขนเขาจะได้อิสระนะครับ เวลาตัดหญ้าเนี่ย ไปเจอเนินแบบที่มัน ไม่ ยังไงล่ะ คือ ถ้าเกิดว่าถอดตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามันจะให้อิสระได้จะแหงนหน้าแหงนหลังได้ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปตัดกันเลย เราถอด แขน เทพนมก่อน นี่นะถอดออกมาแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะให้ตัวได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่มันก็จะยกหางไม่สูงนะครับ เอาเกียร์อะไรดีเดี๋ยวเอา โลสี่ดีกว่า เพราะว่า มันแคบนะครับมันไวไปไม่ดีเดี๋ยวอันนี้ จะเอาไม่โย ดาวแถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วางเลย ใส่540โอ้ยมุนปลา โอ้ทำไมมันตัดเบาเครื่องดีแท้ละ วันนี้ไม่น่าเสร็จนะครับ น่าจะพรุ่งนี้อีกทั้งวันแหละ ตัดไปเลยต้นกล้วยก็บุกไปเลยนะครับ เหมือนกับว่ายาย เหมือนกับว่ายายจะโละจริงแล้วแหละต้นกล้วยเนี่ย มีงูเหลือมไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะมีบ้างแหละ พื้นที่มันไม่เรียบนะครับ อาจจะต้องออกแรงหน่อยนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่า หางตัดหญ้าไม่แข็งแกร่งจริงเนี่ยพังหมดนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า หางตัดหญ้าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ค่อนข้างเปลืองนะครับ ค่อนข้างสึกหรอไวนะ ถึงมันจะทำงานไม่หนักก็จริงอยู่นะครับ อ้าวล้อแขน ลืมใส่ขับสี ถ้าเกิดว่าตัดพื้นเรียบๆอย่างนี้สบายนะครับแต่ว่าไปเจอตรงไหนที่ว่าดินมัน อันนั้นน่ะลำบาก เจอดินที่มันไม่เสมอนะครับรถ เครื่องตัดหญ้านี่ร้องนะครับ เนี่ย เอ้ย บุกป่าฝ่าดงไปอย่างเดียวเลย ซอยไหนดี ซอยนี้ โอ้ดันต้นกล้วยยายหักอีกแล้ว ดันไปเลย <laughs> เอ้ย ต้นกล้วยยายไปอีกแล้วหนึ่งต้น โอ้ยายด่าแน่เลย สงสัยจะโดนหักเงินแล้วแหละ ดันต้นกล้วยยายหักล้มซะเยอะเลย ไม่ไหวต้องยกก่อน ไปดูผลงานหน่อย ตัดมาก็จะอย่างกันนี้นะครับ กระจุยแน่นอน <laughs> นี่จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวนให้มันเสร็จนะ วนทุกร่องทุกร่องนะครับ อาจจะตรงไหนอาจจะเข้าไม่ถึงก็ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าต้นกล้วยเดี๋ยวยายจะโละทิ้งแล้วแหละ จะเอาไว้แต่ต้นมะพร้าวนะครับ แข็งแกร่งมากหางตัดหญ้าตาเพชรนะครับ ท่านใดสนใจก็พิมพ์ไปที่ เพจ Facebook ของตาเพชรก็ได้นะครับ หรือว่า Shopee Lazada ก็ ลองพูดคุยสอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงก็เหล็กหนานะครับ บริการรับมีการรับประกันสินค้านะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้มันเสร็จนะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ